การส่งมอบระบบป้องกันภัยทางอากาศ S สี่ศูนย์ศูนย์ Triumf โดยรัฐบาลรัสเซียให้กับประเทศพันธมิตรถือเป็นเหตุการณ์สำคัญที่สร้างแรงสะเทือนในเวทีโลกไม่เพียงแต่เปลี่ยนสมดุลของอำนาจในภูมิภาคเท่านั้นแต่ยังสะท้อนถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่เปลี่ยนไปอย่างมีนัยสำคัญ S สี่ศูนย์ศูนย์ ไม่ใช่อาวุธธรรมดาแต่มันคือหนึ่งในระบบต่อต้านอากาศยานที่ทรงอานุภาพที่สุดในโลกณปัจจุบันและเมื่อมีการส่งมอบจริงประเทศที่ได้รับย่อมก้าวสู่การเป็นผู้คุมฟ้าอย่างแท้จริง S สี่ศูนย์ศูนย์ คืออะไร รู้จักระบบอาวุธสุดล้ำจากรัสเซีย S สี่ศูนย์ศูนย์ Triumf หรือที่รู้จักในชื่อ เอส เอ ยี่สิบเอ็ด Growler ในรหัสเนโตเป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศพิสัยไกลที่พัฒนาโดย เอ็ม เอส เอ็น อี วาย บริษัทด้านยุทโธปกรณ์ของรัสเซียถูกออกแบบมาเพื่อสกัดกั้นและทำลายเป้าหมายทางอากาศทั้งเครื่องบินรบ ขีปนาวุธล่องหน ขีปนาวุธร่อนและขีปนาวุธพิสัยกลางในทุกระดับความสูงตัวระบบสามารถติดตามและยิงเป้าหมายได้พร้อมกันหลายสิบเป้าหมายโดยมีเรดาร์ตรวจจับที่ครอบคลุมระยะไกลถึง หกร้อย กิโลเมตร และสามารถโจมตีเป้าหมายได้ไกลสุด สี่ร้อย กิโลเมตร รายละเอียดการส่งมอบ ประเทศใดได้รับและเหตุใดจึงสำคัญ การที่รัสเซียตัดสินใจส่งมอบ S สี่ศูนย์ศูนย์ ให้กับประเทศพันธมิตรบางประเทศเช่นอินเดีย จีน ตุรกีหรือประเทศในตะวันออกกลางถือเป็นก้าวสำคัญในด้านความสัมพันธ์ทางทหาร ซึ่งในแต่ละกรณีมีเหตุผลที่แตกต่างกันไปแต่สิ่งที่เหมือนกันคือทุกประเทศที่ได้รับ S สี่ศูนย์ศูนย์ จะได้เปรียบด้านความสามารถในการป้องกันภัยทางอากาศและสามารถปฏิเสธการแทรกแซงจากกองทัพอากาศของประเทศมหาอำนาจได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะในกรณีที่ภูมิรัฐศาสตร์ตึงเครียด S สี่ศูนย์ศูนย์ เปลี่ยนเกมการรบทางอากาศอย่างไร ระบบ S สี่ศูนย์ศูนย์ เป็นมากกว่าการยิงขีปนาวุธใส่เครื่องบิน แต่มันคือเครื่องมือที่เปลี่ยนวิธีคิดของสงครามอากาศในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วยความสามารถในการโจมตีเป้าหมายหลายระดับไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบล่องหนเช่น เอฟ ยี่สิบสอง หรือ เอฟ สามสิบห้า ไปจนถึงขีปนาวุธความเร็วสูงตัวระบบใช้ขีปนาวุธได้หลายชนิดในระยะต่างๆ เช่น สี่สิบ เอ็น หก สี่ร้อย กิโลเมตร สี่สิบแปด เอ็น หก สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และ เก้า เอ็ม เก้าสิบหก อี หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร รวมถึงสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วภายใน ห้า นาทีทำให้สามารถปรับเปลี่ยนแนวรับได้ตลอดเวลา เหตุผลที่หลายประเทศเลือก S สี่ศูนย์ศูนย์ สิ่งที่ทำให้หลายประเทศเลือก S สี่ศูนย์ศูนย์ แทนระบบตะวันตกเช่น Patriot หรือเดตมาจากความคุ้มค่าในด้านประสิทธิภาพเมื่อเทียบกับต้นทุนโดย S สี่ศูนย์ศูนย์ มีระบบเรดาร์ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายล่องหนได้ในระยะไกลรองรับการยิงหลายเป้าหมายพร้อมกันและมีเทคโนโลยีรบแบบรวมศูนย์นอกจากนี้ยังไม่ถูกควบคุมเงื่อนไขการใช้งานทางยุทธศาสตร์เหมือนอาวุธจากประเทศมหาอำนาจฝั่งตะวันตกซึ่งถือเป็นจุดแข็งในการรักษาอธิปไตยของชาติผู้ใช้งาน ผลกระทบที่ตามมาหลังการส่งมอบ แม้ว่า S สี่ศูนย์ศูนย์ จะเพิ่มศักยภาพด้านการป้องกันประเทศให้แก่ผู้รับอย่างมาก แต่ในอีกด้านหนึ่งการได้รับระบบนี้ก็อาจทำให้เกิดแรงเสียดทานทางการทูตโดยเฉพาะกับสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรเนโตตัวอย่างชัดเจนคือกรณีของตุรกีที่ถูกถอดออกจากโครงการ เอฟ สามสิบห้า หลังจากรับมอบ S สี่ศูนย์ศูนย์ จากรัสเซียหรือกรณีของอินเดียที่ต้องเจรจาอย่างระมัดระวังเพื่อหลีกเลี่ยงมาตรการคว่ำบาตรตามกฎหมายคอตเซอร์ของสหรัฐซึ่งสะท้อนให้เห็นว่า S สี่ศูนย์ศูนย์ ไม่ใช่เพียงอาวุธทางทหารแต่เป็นอาวุธเชิงการทูตด้วย ความท้าทายในการบูรณาการระบบกับกองทัพเดิม แม้ว่า S สี่ศูนย์ศูนย์ จะมีศักยภาพสูงแต่การบูรณาการเข้ากับระบบอาวุธเดิมของประเทศที่ใช้งานก็ถือเป็นความท้าทายเช่นการเชื่อมต่อกับเครือข่าย ซี ซี ไอ เดิมการฝึกกำลังพลให้เชี่ยวชาญในการใช้งานระบบรัสเซียซึ่งแตกต่างจากระบบเนโตหรืออเมริกาอย่างสิ้นเชิงรวมถึงการบำรุงรักษาระยะยาวที่ต้องใช้ชิ้นส่วนและทีมวิศวกรจากรัสเซียอย่างต่อเนื่อง ประเทศที่รับมอบจึงต้องเตรียมการทั้งด้านบุคลากรโครงสร้างพื้นฐานและงบประมาณในระยะยาว สรุป S สี่ศูนย์ศูนย์ กับสมดุลพลังใหม่ของโลก การส่งมอบ S สี่ศูนย์ศูนย์ จากรัสเซียไม่ใช่เพียงแค่การซื้อขายอาวุธธรรมดาแต่มันคือสัญญาณแห่งการเปลี่ยนแปลงในสมดุลของโลกระบบป้องกันภัยทางอากาศรุ่นนี้กลายเป็นตัวเปลี่ยนเกมที่สามารถยับยั้งการโจมตีจากเครื่องบินรบที่ทันสมัยที่สุดและทำให้ประเทศที่ครอบครองมีความมั่นใจในการป้องกันอธิปไตยของตนเองอย่างไม่ต้องพึ่งพาผู้อื่นในโลกที่การเมืองระหว่างประเทศเต็มไปด้วยการแข่งขัน S สี่ศูนย์ศูนย์ จึงไม่ใช่เพียงเครื่องยิงมิสไซล์แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งอำนาจที่เปลี่ยนท้องฟ้าให้กลายเป็นปราการเหล็ก